เอาก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับ ผมเอาใครโชคดีบ้างนะครับเพื่อนๆเอาได้เฮคือเก่านะครับเพื่อนๆเนาะได้เฮอีกคือเก่าในชุดนี้นะครับเนาะตัวเฮาแต้มสีเพื่อนๆไปที่23คู่นะครับ23คู่นะครับ3ตัวเฮาบ่เข้านะครับ3ตัวเราไม่เข้านะครับเนาะเลขมา7นะครับ หลักร้อยมา7นะครับ แล้วตัวนี้ก็มาที่95นะ96ไม่มานะครับเนาะ96แล้ว6ก็ไม่มานะครับ มาที่เลข5นะครับ2ตัวนี้ มาที่เลข5นะครับเนาะโอ้โหตัวนี้หลุดนะครับ หลุดเลยนะครับ นี่นะครับสูตรที่6พระเอกของเราหลุดนะครับ มาตัวรองนะครับ มาตัวนี้นะครับ มา5นะครับพระเอกหลุด นะครับพระเอกหลุดเลยนะครับโอ้โห2งวดติดเลยนะพระเอกตัวนี้หลุดติด2งวดติดเลย นะปกติแล้วไม่เคยเป็นนะครับ ไม่เคยเป็น2งวดติด แต่ว่าสำหรับในตัวนี้นะครับเนาะ2ตัวนี้มาดีนะครับเนาะมีอยู่2ตัวเท่านั้นเนี่ยนะครับเนาะเรามาจับตัวนี้ปุ๊บเข้าเลยนะครับ เข้าเลย เข้าไปที่95ตัวนี้ครับ95เข้า95ตัวนี้เนาะ95นะครับ เข้าที่ตัวนี้นะครับ95ตัวนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในเลขชุดนี้นะครับนี่มันไม่ชนจับคู่เนี่ยครับมาที่95เลยนะครับ แต่ว่าพระเอก ผ้าเพ่นะครับพระเอกผ้าเพ่นะครับ95นะครับจับคู่กันเอาในวันนี้ว่ากันต่อนะครับเอาใครโชคดีบ้างนะครับเนาะ23คู่ที่เขาแต้มสีเพื่อนๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23คู่นะครับตัวเด่นนะครับที่เราจับแต้มสีให้เพื่อนๆเนาะเดี๋ยวนะครับในงวดนี้ไปกันต่อเลยนะครับไปกันต่อเลยนะครับ เอานะครับไปกันต่อเลยไปที่นางเอกของเราเลยนะครับ2ตัวเด่น2ตัวเด่นนะครับเนาะมาดีมาดีนะครับเนาะเอานะครับ2ตัวนี้โอ้โหนะครับ2ตัวเท่านั้นนะครับเนาะ นี่นะครับเดินนะครับเนาะเดินนะครับ เลข2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้เดินยาวนะครับ เดินยาวนะครับ มาจนหอดงวดล่าสุดนี้งวดล่าสุดนี้เนี่ยนะครับ เนี่ย56มา5เลยนะครับมา5เลยนะครับ สำหรับในวันนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้4กับ5ครับ ได้4กับ5นะครับงวดนี้ได้4กับ5นะครับ ได้ไปที่4กับ5ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น แต้มนะครับ เอาแต้มของเรามาเลยนะครับแต้มนะครับ แต้มนะครับแต้ม ก็คือในสูตรหลักของเราก็แต้มก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแต้มนะครับ แต้มก็คือตัวนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับเข้าบนล่างเลย95กับ66 95กับ97นี่นะครับเข้าบนล่างนะครับ95เข้าแต้ม4 97เข้าแต้ม6สำหรับในวันนี้นะครับแต้มของเราได้ไปที่2 3 4 5 6 7 9 1 2 3 4 5 6 7 9 1นะครับ แต้มนะครับ นี่นะครับ แต้มของเราได้ออกมาที่8ตัว เอาสิบเทียบแล้วนะครับ เราจะไม่เทียบนะพระเอกเราพักไว้ก่อนนะครับ พระเอกหลุด2งวดติดเลย พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราสิว่างเลขตัวนี้นะครับวางแต้มแล้วก็จับเลขเด่นเลยนะครับวางแต้มก่อนนะครับเนาะ นะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้ นะครับ ไปนี่นะครับ ไม่เทียบแล้วนะครับ เอา2ตัวนี้เลยนะครับ2ตัวนี้ ไม่เทียบแล้วนะครับ แล้วเราเอาสูตร1 2 3 4 5 6มาเทียบดีกว่านะครับเทียบดีกว่าตัวนี้ชัวร์กว่านะครับเนาะ นะครับ4กับ5นะครับ4กับ5ตัวนี้เนาะนะครับ ไปที่4นะครับ4นะถ้า4ใน2แต้มก็จะเป็น4 8เนาะ4 8 8 4 4 2แต้มนะครับ4 3แต้มก็จะเป็น4 9 9 4นะครับ4 0แล้วก็0 4นะ4แต้มเนาะ แล้วก็4 1แล้วก็1 4นะครับแล้วก็4 2แล้วก็2 4นะครับแล้วก็7ก็จะเป็น4 3เนาะ แล้วก็3 4ครับ4 4 9แต้มก็จะเป็น4 5นะครับ4 5 5 4นะครับ4 1แต้มก็จะเป็น4 4 7นะครับ4 7 7 4นั้น1แต้ม นะครับเนาะต่อไป5นะครับเนาะ5นะครับไม่มีคู่เบิ้ลนะครับไม่มีคู่เบิ้ลเนาะต่อไป5นะครับ5 2แต้มก็จะเป็น5 7นะครับ5 7 7 5นะครับ3แต้มก็จะเป็น5 8 8 5เนาะ4แต้มก็จะเป็น5เอา5เนาะเป็น4นะครับ4แต้มก็จะเป็น5 9 9 5นะครับ5แต้มก็จะเป็น5 0 0 5 6แต้มก็จะเป็น5 1 1 5นะครับ5 2 2 5นะครับ5 4 4 5มีแล้ว นะครับต่อไปก็จะเป็น5 1แต้มก็จะเป็น5 6นะครับแล้วก็6 5นะครับ ในงวดนี้ได้เยอะเลยนะครับเนาะนะครับได้เยอะเลย ก็นับไปเลยนะครับเนาะ1 2 3 4 5 6นะครับ6 4 24นะครับ24 25 26 27 28 29 30อ่ะ30คู่นะครับ30คู่นะครับรอบนี้ เพราะว่ามันตัดไปเพียง2คู่นะครับ มันก็เลยได้30นะครับ นะครับเนาะ ตัวนี้ครับ ตัดไป2คู่นะครับ ได้เยอะเลยในวันนี้30คู่นะครับ24 25 26 27 28 29 30นะครับ นะครับ เอาสิไปที่แต้มสูตรที่3นะครับ ไปแต้มสูตรที่3นะครับ แต้มสูตรที่3เนาะ ไปที่แต้มสูตรที่3แต้มสูตรที่3ก็คือตัวนี้เนาะ ที่3คือตัวนี้ แต้มสูตรที่3นะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับก็จะนะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างนะครับ แต้มในสูตรที่3นี่นะครับงวดนี้ได้0 1 2 3 4 5 6 7 0 1 2 3 4 5 6 7นะครับ แต้มนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7ก็ไม่มีแต่แต้ม9นะครับ1มีแต้ม1นะครับ มีแต้ม1นะครับมีแต้ม2มีแต้ม3มีแต้ม4มีแต้ม5มีแต้ม6แล้วก็มีแต้ม7ก็ไม่มีแต่แต้ม9นะครับ2ตัวนี้ ครับ ก็มี2ตัวนี้ก็จะเหลือ28คู่นะเหลือ28คู่ ตัด4 5 5 4ไปนะครับแต้ม9ไม่มีในชุดนี้นะครับ มันจะได้5 4 4 5นะครับเอานะครับในสูตร6โตเนี่ยนะครับสูตร6สูตร6สูตรนี่นะครับ เอานะครับผมสำหรับในตัวนี้นะครับเนาะก็จะไปที่28คู่ก่อนนะครับเนาะ ไปที่28คู่ก่อนนะครับในรอบนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นโดยสูตรที่1 2 3 4 5 6เนาะ นะครับในวันที่ผ่านมานี่เราก็จับตัวเด่นแบบนี้นะครับเนาะเนี่ยครับ เราจับตัวเด่นออกมาเป็น1 4 6 9นะครับถ้า1 4 6 9นี้ก็จับตรงนี้เลยนะครับ เอามาจับในนี้เลย1 4 6 9นะครับ จับทั้งหมดนี้นะครับถ้าเราได้ตัวเด่นแบบนี้นะครับเนาะ เราก็จะมาจับเลยนะครับ เอามาจับในตัวนี้นะครับ ตัวที่1 2 3 4 5 6นะครับ เอามาจับในตรงนี้เลยนะครับ นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเชิญซ้ำนี้เนาะในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะคอยมาจับคู่เด่นให้เพื่อนนะครับจับคู่เด่นนะครับโดยตัวนี้นะครับในวันนี้เราไม่เทียบนะครับไม่เทียบ นะครับเอาแบบนี้เลยนะไม่เทียบนะครับเนาะ นะครับ เอาทั้งหมดเนี่ยสองตัวนี้สองตัวนี้นะครับ ตอนนี้ได้ไปที่28คู่เนาะนะครับ หลักสิบหลักหน่วยด้วยนะครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยนะครับ แล้วเราจับไปทีละ step นะครับเพื่อนๆเนาะไปทีละ step นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เป็นคู่เด่นออกมานะครับเนาะจากในงวดที่ผ่านมานี่ ก็จะได้ไปที่23คู่นะครับ ตัวเด่นนะครับ6นะครับเราไปที่6นะครับ6 8 6 9 6 0นะครับ6 8 6 9 6 0ไม่มามันมา59นะครับ595เนาะนะครับ เอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับในส่วนนี้ก็มาดีนะครับเนาะเลขเด่นตัวนี้ก็มาดีเด่นนะครับ เด่นในสูตรที่7 8 9นี้6 8 9 0นะครับก็มาที่เลข9นะครับ มาที่เลข9เนาะนะครับ แต่ตัว3ตัวนี่เราจับมานี่มันไม่มีเลข7นะครับมันไม่มีเลข7นะ3ตัวตัวนี้นะครับ3ตัวเลขออกไปที่795นะครับ795ถ้ามันเป็นตัวต้นมันก็จะเป็น569นะครับ59นะครับ9559ตัวนี้นะครับถ้ามี7ตัวนี้ก็จะได้คู่โต๊ดนะครับแต่มันไม่มี7นะครับ น่าเสียดายมากนะครับไม่มี7นะครับ ตัวนี้เนาะเลข7ไปอยู่หลักร้อยนะครับ795นะครับ เราเล็งไปที่9669นี้ไม่มานะครับมา95นะครับ เนี่ยนะครับ96เนี่ยมา95นะครับ โอ้โหนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็น596นะครับ มันไม่มี7เนาะถ้าไม่มี7มันก็จะได้3ตัวโต๊ดนะครับ เอานะครับผมสำหรับในงวดต่อไปนะในคลิปต่อไปจะค่อยมาจับคู่เด่นเพื่อนนะครับเนาะโดยในชุดนี้นะครับเอาในชุดนี้ก็มาสวยอีกแล้วนะครับมาสวยมาดีนะครับเลข นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลขเด่นในสูตรที่1 2 3 4 5 6ก็จะได้คู่เด่นทันทีเลยนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเอานะครับสำหรับในคลิปนี้เอาเพียงสำนีล่ามเพื่อนไปเลยในคลิปต่อไปจังว่ากันต่อนะครับ งวดวันที่20เนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ